เปิ้ลติดต่อมาแล้ว หนุ่มสุรวุฒเผยข้อตกลงกันล่าสุด จากประเด็นที่หนุ่มสุรวุฒไหมกันทวงค่าตัวที่ยังได้ไม่ครบจากผู้จัดคนหนึ่ง ละครจบไป 5 ปียังได้ไม่ครบ ติดตามทวงตลอด จนกระทั่งเปิ้ลหัทยาได้ออกมายอมรับผ่านทางออนไลน์ยอมรับว่าที่หนุ่มพูดถึงคือตนเอง ล่าสุดหนุ่มสุรวุฒได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยความคืบหน้าบอกว่า ขอบคุณพี่ที่ออกมายอมรับ แต่ละคนมีเหตุผลส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไป แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว พี่เขาติดต่อผมมาแล้ว มีการตกลงกันว่าจะดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นภายในวันอังคารที่จะถึงนี้ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่ช่วยกันนำเสนอข่าวนี้ และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ผม ถ้ามีความคืบหน้าอะไรจะมาอัปเดตกันอีกครั้ง ทางทีมข่าวเราก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดี เข้าใจกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ